สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่ทุกคนอยากรู้กันนะครับวันนี้นะครับเราจะขึ้นคำถามไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ตากล้องถามมาเฮ้ยถ่ายคลิป มาเริ่มเลย เอิมผมชื่อ โดนะครับ ฝากตัวด้วย
ผมชื่ออาร์ตี้นะ
ผมอายุ สิบเอ็ดนี่
อายุเจ็ด เจ็ดขวบ
เอ่อผมเล่นเกม เอา วี Free Fire ของ
เกมสเก็ตไดสกูตเตอร์
เกมสกูตเตอร์ จะว่ากูดูกูจะรู้ไหม มีเนี่ยมาเล่นมาเล่นสเก็ตบอร์ดเกมสเก็ตบอร์ดใช่ไหม
มี อืม
TikTok มาเอา
โมบาย
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ อืมไม่เคย
เคย เคย
เชื่อ
ไอ้ชาย
เอิมที่เริ่มทำ YouTube เพราะว่า
ก็เดี๋ยวให้พิสิทธิ์เดินหน้ามาหน่อยเธอก็ต่อตู้พิสิทธิ์
เพราะว่า คิดว่ามันสนุก แล้วมัน แบบ อยากทำอ่ะอยากทำมาตั้งแต่
ฮะ
ไปปลา
เด็กแล้ว ก็เริ่มทำมาหลายช่องมาก
ไปเก็บกระเป๋า
แล้วก็เพิ่งมามีผู้ดูและติดตามช่องนี้เยอะที่สุดก็เลยใช้ช่องนี้
พิสิทธิ์เขาเดินหน้าได้มาอีกหน่อยหนึ่งเธอก็ต่อตูด
อ่ะต่อไป อ่ะ ที่เรามาทำ YouTube ด้วยกันก็คือ
สบาย
บ้านเราอยู่ติดกันแล้วก็คือว่าน้องไอ้นั่นมันก็ส้นตีนก็ประมาณนี้ก็เลยทำกับมันนะ มันก็แบบเออผมกับมันเนี่ยสนิทกัน แล้วก็แบบว่ามันตลกมันเป็นคนตลก
ว้าว
มันเป็นคนตลก มันเป็นคนตลกมากเลยครับ แล้วก็แบบว่าผมเนี่ยเข้าขากับมันมากผมชอบเล่นกับมันนะฮะ พวกเราเนี่ยทะเลาะกันบ่อยมากนะฮะแล้วเพิ่งมาดีกันตอนสองสามนาทีที่ผ่านมาก็ไม่ทำคลิปเลยเพราะไม่มีคลิปจะลง เอิมคิดว่าตัวเองฉลาดไหมเหรอ
ถ้าป้าป้าจุ่มไปไอ้นี่อ่ะ
ก็ กลางๆคือแบบให้เพื่อนลอก
ถ้าป้าจุ่มว่ายน้ำไปเลยอ่ะ
ไอ้นี่การบ้านได้ก็คือถูก
ฮะ
แน่นอนไม่ต้องพูดถึง คิดว่าตัวเองฉลาดไหม
ไม่ฉลาด
ทำไมไม่ฉลาด
โง่โง่โง่บอกโง่
คุณเป็นประยุทธ์ใช่ไหม
ใช่ เพื่อนป้อมวันนี้เพื่อนป้อม ไปกินได้เรื่องอะไรด้วยนะ เออเออ